ครับสวัสดีครับผมช่างแหลมนะครับก็มาดูนะครับมาเบิ้ง หลังพ่นสีนะครับเมื่อวานนี้นะครับนี่เพิ่งเปิดนะครับห้องเช้าวันเสาร์นะครับ ก็มาดูกันว่า หลังจากที่เราพ่นนะครับว่าผิวสีเป็นยังไงช่างก็จะอธิบายในการ พ่นหลังพ่นให้ทุกคนฟังกันนะครับกับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับช่างเปิดไฟก่อนนะครับ ครับเปิดไฟแล้วนะครับ เปิดแค่ครึ่งหน้านะครับครึ่งหลังไม่ได้เปิด ครับก็จอบนี้ก็พ่นนะครับตอนเย็นประมาณทุ่มหนึ่งครับพ่นหกโมงกว่าทุ่มหนึ่ง พอดีอากาศเย็นด้วยนะครับก็ต้องใช้ไดร์นะครับไดร์ร้อนมาลนช่วยนะครับเพิ่มอุณหภูมิให้เขา พ่นในห้องนะครับเพราะว่าในห้องพอเราเปิด ในห้องอากาศมันอุ่นอยู่เดี๋ยวพอเราเปิด พัดลมนะครับเปิดตัวดูดเขาจะดูดอากาศเย็นเข้ามานะครับมันจะทำให้สีเราเป็นฝ้านะครับตอนพ่น จอบนี้นะครับจอบนี้ก็ ประตูหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับที่พ่น เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ยกออกไปทำพื้นเสร็จแล้วก็ประกบพ่นนะครับส่วนประตูหลังนะครับ ชิ้นนี้คือสไลด์สีนะครับให้เขากลืนกัน balance กันนะครับ นะครับ ถ้า เราไม่ทำอย่างนี้มันจะทำให้สีโดดกันมากนะครับ แล้วก็งานจะจบยากนะครับก็เลยต้องได้ทำอย่างนี้นี่คือหลังพ่นเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีบรอนซ์นะครับ ในบรรดารถบอลเบอร์นี้นะครับ เอ็น เอช เจ็ดร้อย จะเป็นบอลที่หยาบที่สุดนะครับ ก็การเป็นจ้ำก็จะพ่น เป็นง่ายกว่าเบอร์อื่นนะครับส่วนเบอร์อื่นก็จะเป็นบอลที่ละเอียดกว่านี้นะครับ บางโคนหน้านะครับมันก็มีแผลตรงนี้เราก็สไลด์มานะครับ นี่คือเขาเรียกหางสีหรือปลายสีนะครับจะเป็นละอองขึ้นมาอย่างนี้นะครับ กับตัว บางโคนนะครับ อยู่สีเก่ากับสีใหม่ที่เราพ่นไปนะครับสีใหม่ก็จะเป็น ดำๆหน่อยนะครับดำเหมือนกระดาษเปียกน้ำครับทฤษฎีเดียวกัน นะครับพอมันแห้งไปเดี๋ยวมันก็จะขาวขึ้นนะครับพวกนี้ การพ่นสีนะครับแม้จะสีกระป๋องเดียวกันนะครับแต่พ่นคนละครั้งครับคนเดียวกันพ่นยังแทบจะไม่เหมือนกันนะครับ สีนะครับมันก็เป็นอะไรที่เข้าใจยากอยู่นะครับ การจะผสมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ ยากมากนะครับ แต่เราจะพ่นยังไงนะครับให้เขากลืนกัน balance กันนะครับในแต่ละ job ในการพ่นสีนะครับผม นี่ช่างแหลมก็เล่าให้คนฟัง นี่ครับด้านในนะครับประตูมาใหม่เป็นสีดำนะครับพ่นเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับก็จบแล้วทีนี้ที่เหลือก็จะได้ออกไปนะครับด้านนอก ไปไล่ประกอบนะครับใส่พวกกระจกใส่ไฟเขา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ สีดำเป็นสติกเกอร์นะครับถ้ามาจากโรงงานนะครับ เป็นสติกเกอร์ดำ แต่ตัวนี้เราพ่นสีดำกึ่งด้านกึ่งเงาให้เขานะครับ นี่ครับก็ จบกับการพ่นจ็อบนี้เดี๋ยวที่เหลือก็ เอาออกไปประกอบครับ แต่ตอนพ่นก็ต้องคุมรถอย่างนี้นะครับคุมดีๆทั้งคัน เพราะว่าละอองแลกเกอร์จะไม่เกาะรถเขาถ้าเราคุมถ้าไม่คุมนี่ เวลาเราพ่นไปแลกเกอร์จะตกลงมาเกาะตัวรถเขานะครับ ครับนี่ก็คือ หลังพ่นสีนะครับเสร็จก่อนเราออกไปประกอบนะครับผม ครับคลิปนี้ช่างแหลมก็ไปแล้วสวัสดีครับ